ก็สวัสดีตอนเย็นๆนะครับคุณผู้ชมก็วันนี้ตรงกับวันเสาร์นะครับ วันเสาร์อ่า ก็วันนี้ผมมาอยู่ที่ ตลาดน้ำ อ่าเมืองคอนก็หัวไทรนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศในตลาดนะครับ ครับตอนนี้ผมเดินทางมาจากนครครับก็ตอนนี้มาอยู่ที่ตลาดน้ำหัวไทรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ บ่ายสี่โมงเย็นนะครับ ผู้คนจะหลั่งไหลกันมาในลาดแบบคนมากเยอะมากนะครับเพราะ อาทิตย์ละครั้งนะครับท่านผู้ชมเออ เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศภายในตลาด น้ำปลอมๆกันนะครับ มา โอ้ปลาญี่ปุ่นด้วยๆเปนะครับนี่ของที่มันนะครับอยู่ด้วยๆเปปลาญี่ปุ่นยี่สิบยี่สิบเองนะครับด้วยๆเลย นี่ครับเลยเนื้อปลาด้วยๆเปนะครับยี่สิบบาทยี่สิบบาทอ้าไม่ได้เลยครับไม่มีนะครับไม่มีอ้าไม่มีร้านนี้ร้านเดียวเลยนะครับมีร้านนี้ร้านเดียวนะครับถือว่าใจนะครับโอ้โหยี่สิบยี่สิบยี่สิบ อืมไก่โตกมาก เพื่อนได้มาฟรีเลยนี่เอ็นเอ็นไก่ยี่สิบ เอ้นี่ครับไก่ตุกๆนี่ไก่ตุกๆตุกจริงๆนะครับมาได้เลยร้านนี้ร้านเดียวนะครับร้านนี้ร้านเดียว ไก่โต้งมากเลยป้าด้วยๆยี่สิบบาทยี่สิบบาทไม่มีตำหนิป้ามามนี่ครับป้ามามป้าญี่ปุ่นแต่แต่เป้กางเกงก็ด้วยๆ โอ้โหนี่ครับยี่สิบบาทยี่สิบบาทอืม อ่าเดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ ไปเดินริมชายคลองนะครับ ว่าบรรยากาศจะสุดฟินขนาดไหนเดี๋ยว มาคอยชมและคอยติดตามกันพร้อมๆกันนะครับ ตลาดน้ำหัวไทร โอเค เดี๋ยวเราไปกันเลยไป สองฝั่งเต็มไปด้วยอาหาร ร้านค้านะครับ มีทั้งอาหารมุสลิม อาหารไทยพุทธนะครับ มีพร้อมเลยนะครับท่านผู้ชม ใครที่ต้องการจะมาเที่ยวตลาดหัวไทรนะครับ มาได้เลยนะครับ คนเยอะมากๆ แล้วก็ บรรยากาศน้ำไหลฟังเพลง อีกฝั่งหนึ่งครับมีดนตรีกล่อม มาอยู่ฝั่งนี้คนละฝั่งกับดนตรีเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้ยสุดยอดเลยนะครับใครที่ผ่านไปผ่านมา ใครจะไปสงขลา มาจากนครก็แวะตลาดน้ำ หัวไทรก่อนนะครับท่านผู้ชมมีวันเสาร์ เริ่มตั้งแต่ บ่ายสามโมงถึง สาม ทุ่มนะครับ ท่านผู้ชมแต่บางคนก็เซ่ถุงก็ยังใกล้กันอยู่เลยนะครับท่านผู้ชม
สุดหล่อเลยนะ
โอเค
อืมสุดหล่อเลย โอ้ยวาดเก่งจัง อืม วาดเก่งจังวาดรูปอะไรครับ วาดรูปอะไรครับ ไม่รู้ ไอ้ไม่รู้เหรอ <laughs> ไอ้นั้นไหมอ่ะ มันเป็นอะไรตัวอะไรอ่ะนั่น ฮะหนูใช่ป่ะ ฮะหนู มังกรเหรออ๋อมังกร <laughs>
ครับบรรยากาศครับบรรยากาศที่ ถนนคนเดินนะครับที่ตลาดน้ำหัวไทรครับโอ้โหสวยงามมากครับ ผู้คนก็หลั่งไหลกันมาที่ถนนคนเดินเยอะมากครับท่านผู้ชม ก็ฝั่งนู้นจะเป็นดนตรีครับเป็นดนตรีครับกล่อมก็ ครับ หลังจากที่เดินช็อป ชิมช็อปนะครับก็ แวะไปอุดหนุน แม่ค้าข้าวยำนะครับแล้วก็
ใบ ใบ ใบบอน
เดี๋ยวเอามาทานดูนะครับว่า
เอาใบบัวโอ้ใบบัวครับ
จะอร่อย ขนาดไหนนะครับเพราะว่า
กินด้วยใบบัวครับท่านผู้ชมนี่
แบบ บ้านๆเลยนะครับท่านผู้ชม
ใบบัว
ทำแบบข้าวยำแบบบ้านๆน้ำบูดูครับ มาทานกันดูนะครับว่าข้าวยำ ตลาดหัวไทร จะอร่อยถึงใจ ขนาดไหนนะครับ
โอ้นะครับข้าวยำ
ใส่มังอะไรเข้มตัวเยอะปะ
ข้าวยำน้ำเคยครับน้ำเคย น้ำเคย ใส่ปลิก อืม ครับเดี๋ยวมาชิมกินเลย อืมอร่อย เดี๋ยวมากินเลยนะครับ ชมนี่ข้าวยำ กินในใบบัวเลยครับท่านผู้ชมนี่ต้นแรกต้นแรก โอ้มันสีเขียวแปลกนะข้าวนี้เนาะ มันจะเบอร์ นี่สีเขียว โอ้โห ครับ ไม่รู้ว่าใจอะไรมั้ง สีเขียวเขียวโอ้โหน่าทานนะวะครับข้าวนี้
อืม อืมอร่อยครับ
ไปมา
อืม อืมอร่อย ขยำหัวใจครับ ขยำอยู่ที่ชาวบ้าน ชุมชนลาดหัวไทร ก็ นี่ไก่ครับไก่ของ อิสลาม อืม อร่อย ครับ อืม อืม โอเคเลยครับอิ่มแล้ว น้ำก่อน ครับโอเคไหมครับ ร้านเลยเลยแล้วเราโอ้โหนี่ครับก็พวงเกือบหมดร้านเลยแวววับเลย ปอกานุนั่ง ยืนนับเบี้ยแล้วนุ แหล่นับเบี้ยแล้ว <laughs> นับเบี้ยแล้วปักปักเหนื่อยเลยเหนื่อยเหนื่อยใกล้คนเดียวเลยนี่นับเบี้ยแล้วแหล่ เหนื่อยเลยมาลูกค้ามาเลยก็ไม่ต้นเลย <laughs> เหนื่อยใกล้ตั้งแต่ตี จ้ามน้องอีแหล่ โอ้โหป่านี่แหละ หมดเราเลยนี่แกตีเจ็ดเรื่อยๆเลยนี่ โอเคนะครับ คลิปนี้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ